สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ว่างแล้วเหรอ
มาแล้วเพิ่งมาจากโรงพยาบาล โอ้ย
เหรอ
หาหมอ ไปหาหมอตามนัด หมอนัดทุก 2 เดือน
เหรอ อ๋อ
เพิ่งมาเพิ่งกินข้าวแล้ว
ผมเพิ่งกินข้าวไปเมื่อสักพักนี่ครับเรื่องน่ะตอนในเนี่ยมา
อืม จังใดเด็ด
มักตัวใด
ฮะ
มักตัวใดเลย
เขาเจ้ามาหาแห้งแต่มาหามาแปดแห้งแต่ล่างนะ
ล่างเหรอ
มาคือบ่
แม่นแปดผมว่าบ่แม่นล่ะถ้าเป็นก็เป็นหา คันหาเก้าหามันก็
มานำ
บ่เด่นปานใดนะ
มานำกันบ่ได้เขาเจ้าว่าเนาะบางเจ้าเนาะ
ของผมมันก็ดับอยู่เก้าหามันบ่มันนี่ดอกมันหากับเก้ามันบ่ขอคู่แหม
อืม อืม
ผมก็มีอยู่มัน สิผิดบ่
หามาแห้งหลักหาลางคนว่าหลักหารูดหลักหาบางคนว่าท้ายหา อ่ะสิเอาตัวใด
หาเก้าหาผมก็ว่ามันแม่นต้องผมมันเด่นเก้าเด้
<laughs> เด่นเก้าบ่
ครับของผมมันเด่นเก้า
หลายเจ้ามาหาสิบ่ใส่หาเก้าบ่ได้บ่บ่ได้แม่นบ่
หาเก้าก็ได้อยู่พูดถึงล่องได้อยู่แต่ว่าตัวเต็งผมก็ว่ามันบ่น่าสิเป็น เพราะว่าการเล่นหาเก้าผมว่าเล่นเล่นเก้าหาเล่นเล่น90ดีกว่า95เด้
อืม 90มีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งตัวเด่นเนาะ
เพราะว่าหากับศูนย์ก็มาตัวหนึ่งไหม
แม่ ศูนย์
มัน18งวดน่ะ งวดนี้มันตกหากับศูนย์มั่งมาตัวหนึ่ง
หากับศูนย์มาตัวหนึ่ง
มันสิมาบ่มามันสิผิดบ่เท่านั้นล่ะ
ถ้าบ่มาหาก็มาศูนย์แม่นบ่
แม่นครับแม่น
ถ้าบ่มาเก้าหาก็มา ไอ้
90ผมว่ากันว่าเล่น95เนี่ยผมว่าเล่น90ดีกว่า95เด้
90 อืม
สิมันสิบ่ค่อยมีตำหนิปานใดนะ
แต่ว่าคนทั้งหลายก็จะมัก05หลายกว่าเนาะ05หลายกว่าแม่นบ่
0550นี่ผมว่ามันมาได้แค่ตัวเดียวเองนะ
0550ติ
เปอร์เซ็นต์มันมานำกันนี่ก็ดีค่อนข้างที่ยากอยู่นะ
หนึ่งบ่มีเปอร์เซ็นต์มาบ่หนึ่ง
แต่ถามว่ามาได้บ่ก็มาได้อยู่
หนึ่งบ่มีเปอร์เซ็นต์มาบ่หนึ่งหาก็มาแรงซะเหลือเกิน
มันก็มีเปอร์เซ็นต์มาได้คือกัน คือกันเลขตัวนี่ของผมมันเคยผิดงวดนึงที่ว่าผมเคยบอกไปเจ๊แดงว่าดับ6กับ2อะนะ
อืม ค่ะ
มันเคยมันออกหา6มันว่าล่ะ
ค่ะ
เพราะว่างวดหลังมาปุ๊บ มันก็6ตัวมันก็มาคู่มันงวดที่แล้วมันก็เข้ามันก็มี18ผมก็ย่าว่ามันผิด
อืม
มันก็ผิด
อืม อืม
บัดงวดนี้มันมาคู่เงินคือ
ตัวใด
05679 045679ล่ะถ้าผมดับ4ตัด4ออก
ศูนย์ บ่ตัดสี่บ่ เอาเลขเขาเจ้าก็มาสี่แห้งอยู่ที่ลางหม้องนะ
ครับผมตัด 4ออก มองผมดับ4กับ8ดับ 1กับ2 ดับ4กับ8นะ
ดับสี่กับแปด ล่างแม่นบ่
ครับล่าง
ดับสี่กับแปด
มันสิเหลือมาคู่เงินมันสิเหลือ05679นะ
ล่าง 056 7 9
ที่ผมส่งไปให้ก็มี990ผมลอง93ไว้ตัวหนึ่งเพราะว่าย่านมันผิดนะเพราะว่า คันซ้อนมาอีกตัวหนึ่งอ่ะคันเลขเคี่ยมาใส่กันดีๆมันจะเป็น93
เลขเคียมายังตอนนี้
ก็นี่แหละพูดถึงว่าเลขเคี่ยผมเคี่ยมาแล้วนะ
ตัวใดตัวใดนี่บ่ห้าตัว อ๋อนี่เลขเคียนบ่
ครับครับครับ ครับครับหาตัวเนี้ย
เลขเคีย มันมานำกันทั้งสองหรือทั้ง
หาตัวนี้สีมาหาตัวนี้สีมาคูเงินมัน94งวดมันผิดไปงวดหนึ่งงวดที่ออกไอ้65งวดผ่านไปเมื่อกี้เนี่ย
อยู่ในนี่มันก็ออกนำกันได้เบิดสองตัวแม่นบ่
ออกได้เหมือนหากออกได้เหมือนคืออยู่นี่มาสองโตนะ
50 50 05นี่บ่เอาบ่
เอาก็ได้พูดถึงเอาก็ได้
อืม
มันก็มีในนี่แหละมันออกได้ถามว่ามันก็ เพราะท่านเอ๋มันผิดครั้งนึงอะ พูดถึงว่า 90ก็90กว่างวดนี่มันก็จักปีแล้วมันผิดครั้งเดียวมันก็โอเคอยู่นะ
6006 6006ก็มีเปอร์เซ็นต์
6006แต่ว่าเลขมัน
บ่มาบ่
ฟ้องเลขมันเป็นเลขคีย์เด้
เด่นเลขคี70เด้
เนี่ย
70เด้
เฮ็ดศูนย์ก็ได้เพราะว่าหวยมันสิเป็นคันเฮาไล่เด่นดีๆหวยมันสิเป็นคู่คีย์นะ
เอาจับคู่มาดีกว่าเนาะ จับคู่มาดีกว่าล่าง
ผมส่งไปให้แล้วเด้ผมส่งไปให้แล้ว
มันอยู่ไล่หนึ่ง <laughs> อันไล่นี่บ่มี
และคนอยู่นะ
จับคู่ จะจับตัวใดฮะมันอยู่ในเครื่องที่ถ่าย
อ๋อผมจับไว้ก็มี93 90 95 96 97
93 90บ่
ครับ90 95 96 97
90 95 96 97
ครับ
จะว่า93เด่นมันบ่
แต่ของผมผมมากันผมมัก93ร่องกับร่อง90
ลอง90
ครับ90 93นี่นะ
97 97ก็ถูกเลขปูหน่อยเด้ <laughs> เอาแล้วบน
แต่เป็นตัวร่องแต่ว่าพูดถึงมาโอ้โหอีกสูตรหนึ่งผมสิผิดว่าคันอีกสูตรหนึ่งผมบ่ผิดมัน0 2 3 4 6 8นี่ผมตัด2ตัด4ตัด8แล้วมันเหลือ0 3 6นะ
เอาตัดสองออกบ่เลขมันก็มีเด่น20อยู่บางเจ้านะ
20บ่พูดถึงว่า0 2 3 4 6 8นี่มันไปหาย1579มันไม่ขอคู่สถิตามสูตรของผมที่นะ
สูตรนี้ก็สิ
ที่นี่แหละเลขข้างนี้ผมตัด2ตัด4ตัด8แล้วมันสิเหลือ0 3 6มันสิมาตัวหนึ่งสินะ
56นี่บ่จับมันบ่67นี่บ่จับมันบ่
67 76นี่บ่
56ก็บ่จับมันบ่
6ก็บ่จับครับ
คันจับ 60 ได้บ่ได้บ่60
60 ก็มีเปอร์เซ็นต์ได้อยู่คันมาก60นะ
06 โอ้ดับ 4เองได้วะดับ4เองได้
แต่ว่าผมว่ามัน
จ้แดงเนี่ย ซื้อ43 42 45อยู่
ข้างล่างอ่ะ
แม่น
43 42 45ครับ แต่ว่าของผม มันเด่นเก้าดิ
เออ เลขเก้าเขาก็สิไปใส่1959หั้นแหละเลขหนึ่งบ่มีแม่นบ่หนึ่งบ่มีเอา59
1กับ2นี่ผมก็ว่าผม ตัดนะ
เคลียร์แล้วแม่นบ่
ครับ
เคลียร์แล้วสูตรใครสูตรมันเนาะ
6 9 6 9 2 5นี่มันสิเหลือ6มันสิเหลือ5 6 9เท่านั้นเด้มันเลขเด่นๆอยู่ขาดบ่ได้อะ
569มา ขาดบ่ได้คือ569
6 9 6 9 2 5เนี่ย
6 สิมาตัวใดน้อเนาะ
เพราะว่าอีกอันหนึ่งผมดับ1 กับ2แล้วตัด2กับตัด8แล้วมันสิเหลือเลขมาอย่างน้อยก็มาให้เห็นตัวหนึ่งคือ5 6 9
569มา
5 6 9มัน0489เดี๋ยวผมตัด4ตัด8แล้วมันเหลือ9
เออ
901เสีย0569เหลือหมายของผมมันไปเด่นเก้านะ
เด่นเก้าเนาะเด่นเก้า
ครับครับมันไปเด่นเก้า
ล่างล่าง บนเดบัดนี้บน เด่น
บน วิ่ง8
บนวิ่งแปด
ผมว่าง83ว่าง583เลยนะ
วิ่ง
ชุดเดียวเลย
วิ่งแปด วิ่งแปดแปดจักตัวตัวเดียววะ
วิ่ง8ตัวเดียว
แปดตัวเดียว จับคู่ ตัวใดฮะ38บ่
จับคู่83ตัวเต็งมันนะ
แปด 83ตัวเต็งเนาะ
ครับ83 38แต่ตัวเต็งมันเป็น83
ค่ะ
เป็น583อ่ะตัวเต็งมันนะ
583
ครับ
กับ538เนาะ
ครับ538 583แค่นี้แหละเลขสองหาง
538งวดนั้นบอก538มันออก238บ่ฮะหรือบอก 238
บ่ผมบอกให้238มันออก 538
อืม อืม งวดนี้583ตัวเด่น
วันนี้583ครับผมว่าครบรอบแล้วมันน่าสิมานะ
38 อืม
เบิ่งแล้วมันเป็น83ผมตัดแล้วมันเหลือตัวนี้ตัวเดียวหวยมันคู่ขี้หวยข้างบนก็พร้อมคู่ขี้
บนนี่ก็ยังบ่เด่นดอกส่วนมากคนล่างล่างนี่แต่ว่าเขาซื้อบนนำอยู่แล้วเนาะ2526บ่ดัง อันแล้ว8526อันแล้ว8526
526เหรอ
25โอ้ย26 85เขาอันน่ะ
เลขมาจากไสครับ
เลขจากเจ้ามือมั่งอันน่ะ
เลขเจ้ามือเขาหัน
เออ
ไม่บ่แม่นผมว่าบ่แม่นหรอก
85กับ26อันเจ้ามือน่ะ
ครับ ข้างบนนะ
ก็บนล่างบนล่างมั้ง
บนล่างเลยบ่
แม่นมั้ง
โอ้ยบนล่างแต่พวกนั้นอัดเคยเขาอัดไปรวดผมว่าพวกแม่นเนาะ
เลขมาแห้งก็คือ558นี่เขาอาจก็อันไปแล้ว58
58 58 58ตัว53ดีกว่า เฮ้ย83อ่ะดีกว่า
83เนาะ5กับ3ตัวเดียวกัน8กับ3ตัวเดียวกัน เนาะ
ก็ว่าอีกอันหนึ่งมันก็13มัน135 135ผมตัดหนึ่งออกมันเหลือ3กับ5มาตัวหนึ่ง เลขคู่นี่มันผม
เอาเบิ่งดู
หวยมันคู่ขี้
เอาเบิ่งดูงวดนี้สิถูกบ่งวดนี้สิถูกบ่งวดนี้สิถูกบ่เอาเบิ่งดู
ผมว่าบ่พลาดนะงวดนี้
ซุงวดพลาดพลาด2-3งวดเลยเด้นี่เนาะ
มันจับคู่บ่ถูก
ถูกอยู่แต่
เลขมันพูดถึงว่าเลขมันเข้าอยู่แต่เฮาจับคู่บ่ถูกนะ
จับเอาบ่ถูก
ครับ
งวดนี้เอาจับให้มันถูกเนาะ
ผมก็ว่ามันมั่นใจ
แต่ว่าเลขเคลียร์
ข้างบนผมมั่นใจข้างบนเลยงวดนี้ผมมั่นใจ 583ไปที่หลาย
บ่ 583เนาะเอานำอยู่ดอก
แม่นครับ8338นี่ผมมักตัวนี้
เอานำอยู่ดอกงวดนั้นถูกนำก็ยังถูกนำเท่าใดงวดนั้นก็ยังอันบ่มักซื้อซื่อๆบ่มักเนาะ
ครับนี่แหละแต่ว่าคัน93นั่นบ่มีในนี่ผมอยากมันผิดนะผมก็เลยเอา3มา เอา3มาใส่อีกตัวหนึ่งแกนหนึ่งอ่ะเพราะว่าคันเลขเคลียร์ดีๆแล้วมันสิคันเลขเคลียร์ตามสูตรผมมันจะเป็น93
นี่เนาะอ้าวแต่ว่าในเลขเคลียร์นี่บ่มี3นะมี0 5 6 7 9
แม่นแม่นแม่นนี่ตัวนี้มันบ่มี3ผมย่านมันผิดผมเลยดึง3มาไว้อีกตัวหนึ่งอะนะ
90มันก็อยู่ในฟอร์มมัน95ก็อยู่ใน96ก็อยู่ใน97ก็อยู่ใน
ครับก็อยู่ใน
นะแต่ว่า
93ดึง3มาไว้อีกตัวหนึ่ง
อืม
เพราะว่าเลขเคลียร์อีกตัวหนึ่งมันบ่ทันผิดเลยมันก็เป็น137อีกอันหนึ่งมัน346นะมันส้น3แต่นี่ผมก็เลย ผมว่ากันสองสูตรเนี่ยมาร่วมกันแล้วมันเป็น3แต่ผมก็เลยดึง3มาใส่ย่านมันผิดนะ
อืม
เพราะว่าซุมนี้มันก็เดินมา20กว่างวดเกือบ20กว่างวด30งวดนะ มันก็บ่ทันได้ผิดนะมันก็เลยคัน90ก็บ่แม่น93เนี่ยคันไล่เบิ่งแต้มมันบ่ทันผิดเลยแต้มมันสิได้9แต้มครับ9แต้มครับ2แต้มงวดเนี่ย แต้มล่างอะนะ
บนนี่เบิ่งบ่ยาก
ครับเข้าใจบ่ไอ้แต้มสองตัวเข้าใจบ่
เอาดิค่ะท่านผู้ชมนี่เลขบนเด้อค่ะ 83 38 538 583เนาะค่ะเนาะ จัดไปเลยงวดนี้เลขหน่อยโตน่าลงทุนเนาะค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเด้อค่ะเด้อกับหวยพ่อพรบ่ถูก 2-3 งวดแล้วก็ คิดว่าน่าจะเข้าน่าจะมานะงวดนี้เนาะเพิ่นการันตีว่าเข้าแน่นอน โอ้ผู้ใดก็ว่าเข้าเบิดล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะสูตรไผสูตรมัน เนาะน่าเสี่ยงน่าลุ้นอยู่มันน้อยโตเนาะค่ะท่านผู้ชม พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อนะคะ ในความเสี่ยงก็มีคือความเสี่ยงนั่นล่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมความเสี่ยงก็คือความเสี่ยงเนาะ <laughs> ไม่มีใครอาจรู้ได้เนาะค่ะเพราะว่าเก่งมาจากไสมาจากไสเนาะ มันไม่แน่ไม่นอนเพิ่นเคยถูกเพิ่นก็อาจสิถูกคือเก่าล่ะระหว่างเจ้าเนาะ ท่านผู้ชม สนใจครีมก็ทักมาได้โอกาสเจ๊แดงขายครีมต่อนะ ใครอยากไปก็ไปใครบ่สนใจ ใครสนใจก็ดูค่ะ night cream day cream พร้อมสบู่ หอมกลูตาไทโอนแล้วก็อันนี้สำหรับ ฝ้ารักษาฝ้าเนาะค่ะตัวนี้รักษาฝ้าตัวนี้ ทำให้หน้าผิวใสกระจ่างนุ่มนวลเนาะแดดดูอ่อนวัยเนาะตัวนี้เนาะ ก็ชุดหนึ่งก็ 1,350 บาทรวมค่าส่งรวมค่าปลายทางเนาะค่ะเนาะ เอาแต่เนื้อครีมล้วนๆตัวนี้600ตัวนี้600ตัวนี้150นะคะครีมอิหยังมาแพงกระดอกกระเดี่ยแท้เด้อ โอ้ย เขาเจ้าใส่ชุดละ 2,000 ค่ะท่านผู้ชม ใส่ชุดละ 2,000 ของตัวเขาเจ้าขายนั่นนะเนาะอันนี้เป็นสินค้า บอกต่อนะคะไม่มีขายตามท้องตลาดจะมีขายตามร้านเสริมสวยร้าน ตัวแทนจำหน่ายร้านสปาไปจังซั่นล่ะส่วนมากเนี่ยนะไม่มีขายตามท้องตลาดเขาบ่ไปเร่ขายตามท้องตลาดค่ะเป็นสินค้าใช้ดีแล้วบอกต่อเนาะค่ะ ท่านผู้ชมก็สั่งมาหลายหลายสบู่ทั้ง night cream น่ะ night cream ทั้งทากลางคืนนี่ทากลางวันเนาะ เบิ่งหน้าเจ๊แดง มื้อนี้ไปหาหมอ ปวดเต้ยตรงนี้ ปวดแล้วก็หน้าบวม นี่ไข้นี่ไข้ แต่ว่าไข้คือสิน้อยลงกว่านี้อยู่ นี่ไข้ แข็ง เจ็บค่ะหมอว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงว่าซั่นเด้หมอก็เลยอยากบ่ให้เฮาเข้าใกล้จะไปไสมาไปวัดไปเฮ็ดหยังวัดเพิ่นว่าอ้าวบ่ไปวัดพระสิได้กินข้าวเพิ่นยังว่า พระก็สิให้บ่งดมาบิณฑบาตอยู่ซั่นเอ้าเฮาก็บ่ไปวัดบ่ได้ก็สิบ่ให้พระมาบิณฑบาตเพิ่นสิฉันหยังล่ะบัดนี้เอ้าโอ้ยเนาะแต่แม่น ว่าสิงดให้พระบิณฑบาตอยู่เพิ่นว่าเอ้าเฮาก็ห้ามไปวัด เอ้าไปเฮ็ดหยังวัดเพิ่นว่าอ้าวก็ไปจังหันตัวบ่ไปพระสิได้กินหยัง มันก็ว่าเฮาเป็นกลุ่มเสี่ยงบ่รับผิดชอบต่อสังคมว่าซั่นโอ้ย ไปหาหวยก็ไปพ้อพระองค์เดียว แต่ว่าไปจังหันยามวันพระน่ะก็พ้อหลายคนแต่ก็นั่งห่างกันอยู่ก็ใส่แมสอยู่ก็ระวังไผระวังมันเนาะค่ะเนาะในช่วงนี้ก็ระวังโตเป็นเกี่ยวไผมันนั่นล่ะไผสิบ่รักตัวกลัวตายเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเฮาก็ระวังไผสิบ่ย้านให้จิตตกอยู่เดี๋ยวเป็นนั่นเป็นนี่ก็ว่าแต่เจ้าของเป็นอันนั้นแล้ว <laughs> โอ้ยท่านผู้ชมก็ระวังเนาะผู้ใดบ่ออกจากเรือนใครอยู่ผู้อยู่แต่ทุ่งนาก็ใครอยู่บ่ต้องพบปะกับผู้ใดเนาะเดี๋ยวเจ๊แดงสิไปอยู่ทุ่งนาอยู่ดอก <laughs> เอาหวยเฮาสิเอาไสล่ะบัดนี้บ่ให้ไปวัด ไปวัดก็มีพระองค์เดียวที่เฮาไปเอาแล้วก็ปู่ชัยวานท่านก็ไม่อยู่ไปถ่ายเอาตัวเลข ไปก็นั่งรถไปก็ลงแล้วก็ถ่ายแล้วถ่ายแล้วก็มาเนาะค่ะเนาะบ่ได้ลงตลาดตะลี่บ่ได้แวะกินก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวคือสมัยก่อนแล้วเนาะไปแล้วก็ฟ้าวมาไปแล้วก็ฟ้าวมานอกจากไปวัดแค่นั้นล่ะโอ้ยท่านผู้ชมอ้าวสนใจจับเงินจับทองก็ทักมาเด้อค่ะเด้อมีผลด้านโชคลาภค้าขายเนาะเจ๊แดงติดกระเป๋าเงินไว้ตลอดเวลารุ่นเก่ารุ่นเก่านะนี่นะรุ่นใหม่อยู่ข้างนอกค่ะรอแพ็คอยู่นี่รุ่นเก่าใส่ไว้ในกระเป๋าเงินอย่าให้เขาขาดเงินเนาะนี่แบ่งอย่างก็ลงไปเนี่ยนี่แบ่งพันแบ่งร้อยใส่ลงไปน้ำกันนี่แหละค่ะเขาอาหารของเขาคือเงินมาค่ะเขาจะทำหน้าที่ปั่นเงินมาให้เราในทุกด้าน เงินบ่ขาดมือค่ะท่านผู้ชม เงินไม่ขาดมือเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมทำมาหากินเลยค่ะบ่แม่นว่าสิไปนอนให้เพิ่นปั่นมาให้บ่แม่นเดะเฮานี่ล่ะปั่นน่ะแต่ว่าปั่นเข้ามาง่ายปั่นเข้ามาง่ายค่ะในว่าโชคลาภหรือว่าคนมาใช้หนี้หรือว่าเขาเป็นหนี้เฮานำมาใช้ง่ายประมาณนั้นล่ะเนาะเงินบ่ขาดมือได้ผลมาแล้วในปีที่แล้วเนาะบ่เคยถูกเลขก็ถูกสำหรับผู้บ่เคยถูกน่ะเฝ้าดิคิดดีทำดี ปฏิบัติดีต่อพ่อแม่ ต่อครูบาอาจารย์ทำบุญตามกาลทำน้อยขอให้มีจิตใจที่สะอาดเนาะบ่ต้องหมกมุ่นต่ออันนั้นอันนี้นะหมกมุ่นไฟใดไฟหนึ่งโหคือเล่นไพ่ก็เล่นไพ่อย่างเดียว ตีไก่คือตีไก่อย่างเดียว <laughs> เล่นเลขคือเล่นเลขอย่างเดียวโอ้เล่นเลขนี่ดีเด้ค่ะเงินเลขไปท่านใดไปทำบุญเนาะถือเลขมาเฮาก็ทำบุญนำวัดนั้นวัดนี้แม่นบ่ล่ะท่านผู้ชมก็โอนมาดีดีนำปู่องค์นั้นปู่องค์นี้ถือเลขเนาะคนเล่นเลขมีแต่คนบุญเด้ค่ะพอถือเลขยามใดก็ทำบุญถือเลขยามใดก็ทำบุญเนาะบุญก็เลยเกื้อกูลหนุนซอยเฮาแฮ่งมีแฮ่งจนค่ะเฮาแฮ่งจนแฮ่งบ่ถูกหวยค่ะท่านผู้ชมเนาะผู้ใดบ่มีก็งดๆไว้ก่อนเด้อห่วงตัวเองบ้างเนาะค่ะ แต่ว่าบางท่านก็มีบุญหนุนนำก็บ่มีเงินจักบาท 100 เดียวไปซื้อเลขก็ถืกซ้ำนี่ถือว่าบุญ บุญ บุญอีหลีเด้อค่ะ เจ๊แดงคือกันสมัยก่อนน่ะ ซื้อเลขไหนก็บ่ถืก บ่ถืก แต่ว่ายามเฮาเดือดร้อนเนี่ย ถืกเด้ท่านผู้ชม ยามเจ๊แดงเดือดร้อนนี่ ต้องการใช้เงินนี่ ไหว้นอนทุกมื้อซุมื้อนอนแล้วก็อธิษฐาน ยามวันพระก็ไปสวด ห้องพระแล้วก็สวดอิติปิโสเท่าอายุแล้วก็สวด สวดตลอด ขอวิงวอนขอตลอด บางเทื่อเขียนเลขแล้วไปไว้ใต้พระพุ้นเด้ สาธุ ขอให้ถูกในเรื่องงวดนี้ถืก เฮาบ่มีจริงๆ นะ ถูกค่ะท่านผู้ชม ถูก ถูกทุกงวดเลย เจ๊แดงขอนะ แต่ว่าถ้าเฮามีอยู่แม่นสิอ้อนวอนขอปานใดก็บ่ให้ บ่ถูกจักเทื่อ คันยามขัดสนนี่ โอ้ บุญเฮามีอยู่เดะนี่ ขัดสนก็ยังได้ถืกเลขมาซอยอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาฝากไว้เป็นแนวทางแนวคิดนะคะท่านผู้ชม ทำจิตใจให้ดี มองโลกในแง่ดี ทำคุณประโยชน์ต่อบ้านเมืองและคนรอบข้างเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นนอนหนีกขนีกอยู่ บ่สนใจ ถ้าเอาโชคอย่างเดียว ท่านมีจิตเป็นอะไรล่ะเนาะ จิตอกุศล บ่คิดจะการ บ่คิดไปหน้ามาหลัง คิดเฮ็ดกิจการการงานอีหยังจั่งซี้นะ ต้องคิดวางแผน เราจะทำงานอะไรในวันนี้ เราจะไปไหนในวันนี้ เราจะทำอะไรในวันนี้ เราต้องคิดค่ะ คิดเนาะ เราจะขายของตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส รับรองได้ขายดีแน่นอน เว้าเจรจาพาทีสำเร็จผล อยู่ในคำพูดเราหมดค่ะท่านผู้ชมเนาะ ในคำพูดเราหมด พ่อแม่ให้มาแล้ว หูตาปากมือตีนให้มาแล้ว เฮาใช้ให้มันเป็นประโยชน์ สมองเราคิดมา คิดมา คิด คิด คิดค่ะท่านผู้ชม ว่าเราจะหาเงินในทางไหน เจ๊แดงนี่คิดตลอดเด้ สิไปหาเงินในทางใด คิดตลอด คิด ในสมองบ่เคยคิดว่างที่จะหาเงิน เพราะเราเป็นคนจน จนแล้ว ทำงานก่อสร้างเราก็ต้องเอา ทำงานอะไรเอาหมด เขาจ้างอะไรเอาหมด วันอาทิตย์นี่บ่เคยหยุด ไปจ็อบตลอด เนาะ ถ้าอยู่บ้านแล้วมันหมดนะ วันอาทิตย์นี่คันอยู่บ้านหมด 400-500 พุ้นเด้ คันไปจ็อบแล้วเฮาบ่เบิด เฮาเบิดแค่ซื้อกินก็ได้เงินเข้าบ้านเนาะ ก็เลยไปทำงานจ็อบวันอาทิตย์ตลอดเลยสมัยก่อนเนาะ ต้องคิดค่ะ เงินตรงนี้เงินเดือนน้อย เราจะทำอะไรให้มันได้มากกว่านี้ ต้องคิดพัฒนาขึ้นไป ส่ำนี้บ่พอ แต่ก่อนเงินเดือน งานก่อสร้างวันละ 200 เนาะ วันละ 100 วันละ 150 คิดจั่งใดสิได้ให้มันหลายๆ กว่านี้ คิดไปทำงานบ้าน เงินมันยังหมด มันได้น้อย บ่พอ คิดไปว่าเราจะไปอีหยังต่อ ต่อ ต่อ ที่มันได้เงินเดือนหลายขนาดนั้นเนาะ ในที่สุดเจ๊แดงก็ทำสำเร็จได้เงินเดือนถึง 2-3 หมื่นในแต่ละที่เนาะ ก็คิดว่าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ป๊าด มาเว้าเรื่องเลขหรือมาเว้าเรื่องหยัง <laughs> ท่านผู้ชม ผู้ฟังก็ฟังเนาะ ผู้บ่ฟังก็บ่ต้องฟัง แม่นบ่ล่ะ อิสระ ท่านจะกดออกก็กดเนาะ ก็ไปทำงานตามฝันของเจ้าของว่าเงินเดือน 20,000 24,000 25,000 นี่ เฮาใช้หยังในบ้านนะ คิด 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 ซื้อส่วนมากสิซื้อเลขหลาย <laughs> ซื้อเลขงวดละ 1,000 กว่าบาท 2,000 บาท เดือนหนึ่งเบิด 4,000 โอ้ เงินเดือนไปหาเลข ซื้อทองนี่ได้งวดละ 50 ได้งวดละสลึง คันซื้อทองน่ะ ได้เดือนละ 50 ก็มี บางเดือนเบิดเป็นหมื่นนะ เลขนะ ป๊าด คันเฮาเก็บไว้ซื้อทอง เฮาได้ทองหลายแล้วว่าซั่น มันก็อดบ่ได้ค่ะท่านผู้ชม อดบ่ได้ ทำยังไงจะให้เงินมาก เฮาต้องคิดพัฒนาเจ้าของขึ้นไป มองไปหางานอื่น งานหยังสิได้เงิน งานใดสิได้พอประทังชีวิต ถึงมันได้เงินเดือนเยอะ ทุกข์บ่มี ขออย่าให้อด ให้มีเงินซื้อกิน ทุกข์ขนาดไหนก็ให้มีเงินพอได้ซื้อกิน ดีกว่าเฮาบ่มีกิน ดีกว่าไปยืมเพิ่นมาซื้อกิน ยืมเพิ่นจักยามใดสิได้ใช้เพิ่น งานก็บ่มี งานก็ได้เงินน้อยเนาะ โอ้ย ดอกร้อยละ 20 ก็บากหน้าไปให้หาเพิ่น เพิ่นก็ดีอยู่ดอก <laughs> ร้อยละ 20 เพิ่นก็ยังจ่ายให้เฮา เฮาก็ยินดีให้เพิ่นเนาะ คันบ่ได้เพิ่นนั่นตายคักๆ เด้ท่านผู้ชมเนาะ คันนึกถึงบุญคุณเพิ่นอยู่เด้ ผู้ให้เงินเฮาน่ะ ถึงจะร้อยละ 10 ร้อยละ 20 เนี่ย ก็ถือว่าเพิ่นมีบุญคุณกับเฮาเด้ คนที่บ่เอาดอกกับเฮานั่น เขาเจ้าบ่ให้เฮายืมเด้ เออ ดีแล้วเขาเจ้าให้เฮา ถึงสิหน้าเลื่อน ก็เป็นใดก็ถือว่าเพิ่นมีบุญคุณเด้ เจ๊แดงคิดจั่งซั้นเด้ อ่ะ ท่านผู้ชมเว้าหลาย ท่านผู้ชมก็สิเบื่อรำคาญ รำคาญก็กดออกเนาะ เจ๊แดงได้เว้าแล้วเว้าล่วงเว้าเลย เอ้า ขอบคุณค่ะ เลขพ่อพรก็ 538 ตรงๆ แล้วก็ 8338 บนเนาะค่ะ ข้างล่างก็ 93 ตัวเด่น แล้วก็ 90 95 96 97 เนาะค่ะ มีแค่นี้ พิจารณาเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ขอท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อยากได้ครีมกะทักมา ได้จับเงินจับทองด้านโชคลาภกะทักมาค่ะ บ๊ายบาย